สวัสดีครับผมกิตคิเนตนะครับก็กลับมากันอีกครั้งครับกับ Talon Series Mong ครับผม ก็ week นี้เราเจอบุรีรัมย์นะครับกับเจอไฮด้าไปก็0แต้ม เหมือนเดิมครับผม ก็ week นี้เราก็มองมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนะครับสัมภาษณ์นักกีฬาในเกมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ทุกคนก็ไปชมกันเลยครับผมว่า เรามองแค่ไหนครับ week นี้นะ พี่โน่พี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่ เราเจอบุรีรัมย์กับไฮด้าไป
สนุกดี
ก็หลายๆใช่ไหม
ไม่ได้ลงนานก็ลงไปให้เด็กยามเล่น สนุกดีครับก็ชนะ2เกม แพ้6
ก็ถือว่าได้อยู่
ถือว่า
ถือว่าไม่
กราฟกำลังลง ลงตอนนี้ลง
แต่ไม่ได้กินไข่ไง
ถ้าจะได้ก็แกล้งกันได้ GD ไงพี่ใช่ไหมได้
อ่าฮ่า อย่างน้อยก็ไม่กินไข่
1-1
เอาจีดีมาดูเล่น
แต่ 2ทีมนี้ก็คือเป็นทีมที่เลทได้เราชนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วโดนล้างแค้น
โดนอัดคืนนะครับ
เยียบ
นะครับก็ไปต่อ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่1นะครับเข้ามันเลยครับผม
เยียบ
ถามพี่โอมนิดนึงตอนนี้คือแบบ เราคือในเกมคือใครเป็นคนคอพี่คือแบบ หรือว่ารู้กันอยู่แล้ว
ก็บอกว่า
ช็อตนี้
น่าจะเป็นแบบรู้ๆกันอยู่แล้วแหละ คือแบบว่าจะเล่นประมาณนี้ ทำให้อีกฝั่งแบบโลกๆหน่อยแบบยิงก๊อตแกล้งยิงก๊อตเล่นๆให้อีกฝั่งโลกหน่อยแล้วพอเขาโลกเขาก็จะแบบเข้ามาในโซนเราแล้วเราก็จะได้ยิงฟรีนะ
ปลาหรอก
จริงๆต้องบอกว่าลูอี้มันมีการเล่นแบบหลากหลายมาก เยอะอะแต่ละทีมก็คงมีสไตล์ของตัวเอง อันนี้ก็แบบจริงๆก็ ถามว่าตรง 100% ที่คิดไว้ไหม ก็ไม่ได้ตรงมาก แต่ก็ไม่ได้แย่
ก็อัดจบเลยใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่เพราะมีคนตาย
โอ้ยตายไปสอง
จำไม่ได้ว่าเรามองเรื่องอัดจบเลยหรือเปล่า แต่จำได้ว่ามีคนตาย แต่ก็น่าจะมองอัดจบป่าวะ ไม่รู้
น่าจะจบนะเพราะว่า
ลืมไปแล้วเหมือนกัน น่าจะจบแล้วมั้ง มันน่าอ๋อมันตาย2
มองว่าไอ้ฝั่ง ใช่
ใช่
มองว่า
ใช่ใช่
ใช่
ไอ้ฝั่งตีไม่ไหว
ตอนแรกเห็นแค่ตาย1ถ้าตาย2น่าจะไหวเพราะว่าไอ้ปอมีอันตีด้วย แล้วใครเขาตายวะนะ อ๋อไอ้ตี ช็อตเนี้ยโคตรฮาเลย
ใช่พี่
ตีบอกว่าผมตายว่ะ แล้วคือพี่อยู่ข้างในอ่ะ แล้วพี่ก็คิดในใจเฮียป่าตาย อ๋อไอ้ตีมันแค่ล้มไม่เฉย
อ๋อเสีย
ก็เลยบอกมัน
มีก็เกิด
รอบหน้าตีมอย่าพูดว่าตัวเองตายนะ ถ้ามีก่อเกิดอยู่อ่ะ แม่งใจคอคนอยู่ข้างหน้า
ใจ ใจเสีย
ใจเสียเลย
เออ
ตอนบอกมีคนตายอ่ะ คือแบบงงเลยมีคนตายได้ไงวะ อ๋อไอ้ตีมีเกิด
นะครับ
โคตรฮาเลยช็อตนี้
ก็จบนะครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมแรกนะ
ไปไฮด้าเลย เดี๋ยวเราเล่น
นี่ครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่2นะครับผม
ครับ
เกมนี้คือเป็นยังไงพี่แบบโซลาปากเป็นสูตรใช่ไหม
มันไม่ใช่สูตรหรอก คือลืมเซต
เซตเข้ามา
เพราะว่าไอ้วันที่นั่งเซตพลังแฝงอ่ะ
เซตทัวร์มันไม่มี
คือพี่เซตแค่แท้งกับซับ แล้วแบบ
เอนโซมันอยู่ในแอด
เอนโซมันดันเสือกอยู่ในแอด คือตอนที่เลือกอ่ะแม่งช็อกมากเลยที่มันเป็นสมัยแล้วบวกกับดาบปากอะเพราะรู้แล้วไอ้เหี้ยลางไม่ดีแล้ว แต่พอเข้าไปดูก็คือไม่มีจริง แต่ว่าก็เลือกอันที่ดีที่สุดแล้วนะคือแดงแต่เขียวสองจริงๆมันมีแดงน้ำเงินสองกับแดงเหลืองสองด้วย
แต่มันแหละก็เหลืองแล้วอ่ะน่าจะแบบบางกว่านี้10
ละ
เท่า
ก็น่าจะแต่ว่าก็ใส่รุนแทงปกติแต่จริงๆเกมนี้ผมว่าฮีโร่โดยรวมเราอาจจะเป็นฝ่ายเล่นยากกว่า
อืมใช่
อย่างเห็นได้ชัดเพราะว่า พี่ว่าแวนเน็ตติมี่
โหดโหดจัดเลย
คือหน้าตรงคือเอนโซน่าจะทำส่งติงอะไรไม่ได้
จริงครับ
ก็แพ้ไปจริงๆเกมนี้ก็เสียดายเรื่องฮีโร่อยู่ ดาบไม่ค่อยดี
จริงครับ
อาจจะมองเรื่องตัดฮีโร่มากไปหน่อยด้วยเกมนี้
มันก็ เดี๋ยวเรามาต่อที่เวลาในเกมหน่อยนะดูกัน
Yes
5.06
เกมนี้นี่จำไม่ได้เลยหน้ามือตามัวแล้วเกมนี้
ครับก็
โอ้โหดูมันไฟหน้าตรงดี
ช็อตนี้นะพี่โอม 5.06 คือแบบ พี่โอมแบบเอื้อกูโดน
เอาไปไหนอะ
นะ
พี่ตก
นี่ต้อง หายเลยพี่
ตกไปหาเพื่อนมันอ่ะ
อันนี้คือเราแบบเราว่าไล่คืนได้ไหมพี่เอาไอ้ตัวดับปากก็เกี่ยวได้นะเว้ยทีเนี้ยนี่ไง
เออ นั่นเลย
ไล่ต่อนะ เว้ยพี่นนท์
ได้เพิ่มเหรอวะ
ได้ตัวนึงได้ฉี่
ได้ได้ได้
อ๋อได้ฉี่มาเพิ่ม
โอ้ยได้แก้นะได้แก้นะ แต่ก็
จังหวะแก้จังหวะแก้
แพ้ไปอยู่ดี <laughs> เอาผม
ได้อยู่หนึ่งจังหวะ
ยังไม่ช็อตแก้นะ ถือว่า ได้หายใจนิดนึงนะพี่ใช่ไหม
อืมจริง
แต่ก็เหนื่อยดีป่ะผมว่า
เหนื่อยคือ มองเรื่องของภาพ teamfight ก็น่าจะเหนื่อยกับแวน
นี่ครับก็เราไปต่อช็อตต่อไปนะ ก็ไปต่อที่ 13.40 นะอันนี้เป็นช็อตที่เราดิ้นรนนะช็อตสุดท้ายแล้วน่าจะจบแล้วพี่ใช่ไหม กัน
ชอบคำว่าช็อตดิ้นรน
ดิ้นรนนะ
กันยังไงดีวะเป็นอีกตีคลิปสามทาง
ของไม่เต็มเลย
อ๋อช็อตนี้ตีตาย
เออแล้วช็อตนี้ผมว่าที่พี่ตี
ตีมัน
น่าจะลิงก์โดนคีร่ามั้งเพนนะเนี่ย
ตอนแรกมันพูดว่า เห็นมันบอกมันเสียดาย
มารับมารับมารับผมดิ
ตอนแรกมันเสียดายอะไรไม่รู้ว่าลองย้อนไปดูหน่อยเลยยังไม่ได้ดูเหมือนกันช็อตนี้
ผมเห็นพี่ตีลิงก์โดนคีร่าช็อตนี้ก็เลยแล้วก็ไล่ตีแม่งเลย
เออแต่คีร่ามันสับปะ
แม่งรวยดิพี่ไม่งั้นโดนละ
อ๋อใช่อ๋อไอตีที่มันเสียดายคือคีร่ามันสับเกิดคือถ้าไม่มีเกิดแล้วมีแค่โอไอตีมันน่าจะไล่สุดเราฆ่าคีร่าแต่พอเห็นสับเกิดก็เลยรับหน่อย
อืม
รับ
รับหน่อย
วิ่งออกมาเลยนะ
รับหน่อยรับไม่ได้วะน้อง พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันวะ
โอ้โห
ดูแลตัวเองกันแล้วกัน
ช็อตนี้เรา
ไป
ก็กลายเป็น best kill ของใครสักคนนะพี่โอมใช่ไหม <laughs> best kill best assist
เราเป็นส่วนสนับสนุน
นี่ครับ
ให้คนได้เป็น killer
ก็ไม่ไหวนะทุกคนเกมที่2ครับอันนี้เกมนี้ค่อนข้างจบไวนะครับทุกคนต่อไปก็จบไวเหมือนกันครับ
ปล่อยทุกเกมหลังจากนี้โดนหลังจากนี้น่าจะโดนตบสี่
เกมผมก็
แล้วเกมสุดท้ายก็มาแกงบุกป่าจำได้
ก็จบครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่2นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่3นะครับพี่โน่เกมนี้เป็นยังไงที่ภาพรวมเกมนี้ถือว่า
ฮีโร่ฮีโร่สู้ได้แต่ว่าอาจจะสเกลเรามันอาจจะไม่ได้
แต่ว่าเล่นออกมา
ไม่ควรเสียเร็วต้องใช้คำว่าไม่ควรเสียเร็ว
เดี๋ยวเรามาต่อที่ในเกมนิดนึงช็อตนี้เราก็น่าจะเห็นกันในเกมนะคือสยองจริง 1.54 นะครับ
คือช็อตเนี้ยพี่น่าจะ call บีบ L แล้วก็แบบบอกไปแล้วว่าถ้าเจอใครอาจจะอัด แต่ว่าจังหวะที่พี่อัดอ่ะมันเป็นจังหวะที่
โอ้โหแบบนิดเดียวจริงว่ะอันนี้
พี่อัดอ่ะมันเป็นจังหวะที่ทาชิ skill สองหลบพอดีมันก็เลยลึก
เราบัฟแล้วผม ไม่แต่จริงๆผมว่าถ้าต้นไม้แบบ
แต่ไม่แน่จริงๆถ้าเรา burst ต้นไม้ตายชุดแรกอ่ะพี่ว่าภาพมันจะไม่ใช่อย่างนี้
ตายไปก่อนนะ จะ อันนี้มันเหลือหน่อยนึงก็แบบเอาแม่งเลย
ไม่เพราะว่ามันยังขาด damage ด้วยแหละพี่ว่า นิดนึง
พี่ว่าบอกกูทำอะไรดีวะเนี่ยรับกลางกันรับกลางพี่รับกลางเจ็บ
เออ ฮายาก็คือแบบคือฮายาเจอคาเฟนี่อ่ะ
ปกติมันก็นี่แหละพี่ใช่ป่ะ
ใช่
แต่อันนี้พอมาเจอคาเฟ่ที่มันรวยก็แบบเหนื่อย
2 คิว
โอ้มันไม่แบกไง เนี่ย
มาว่ะ
พี่ว่าบอกกูมีนี่ชิ้นเดียวเนี่ย
<laughs> เอาไปสู้ใครดี
ชีวิตแค่นี้ ชีวิตแค่นี้ไม่ได้เลย
กูขอ3 ชิ้นกันได้ไหม
ครับก็ช็อตนี้ก็โดนตบสี่ไปก็ยากแล้วพี่ใช่ไหมครับแต่ก็ยังเอาแต่จริงๆโดนช็อตนี้ไปก็ยังแก้ได้อยู่นะ
ใช่
ใช่ไหมมันต้นเกมแต่ว่าเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยละ
ได้แก้ได้แต่เหนื่อย
แต่เหนื่อยใช่
แก้ได้แต่เหนื่อยแต่ก็ต้องชมว่าบุรีรัมย์เขาก็
ก็ต้องภาวนาให้อีกฝั่งพลาดด้วย
snowball ดีด้วยหลังจากที่เขาได้ไป
ไม่พลาดเลยพี่อันนี้
เนี่ยเสียดายไม่มี damage ใครนอกจากผมกับไอ้นั่นเลย
ก็แพ้เหมือนเดิม
โดนเขา snowball ไงโดนต้องบอกว่าบุรีรัมย์คุมเกมไม่คือเขาไม่เปิดโอกาสพลาดเลยดีกว่า
ใช่ 9-15นะ อัดเรื่อยๆพี่ใช่ไหมนะเรื่อยๆโห
อืมใช่คือเขาเล่นเขามีคาเฟ่คือเขาเล่นรอบคาเฟ่แล้วมีทาชีสแมวหน้าคือเขาเล่นแบบ ไม่ปล่อยโอกาสให้เราได้ฟื้นเลย กลางกลาง barrier
มันคุ้นเลยพี่คาเฟ่ยิงแล้ว หลับเลยครับ
คือเขาเล่นดึงรอบคาเฟ่คือจบละ
นี่พี่ผมก็ยืนรอ ล้ำก็ไม่ได้
ยืนรอมันเข้ามา
นี่ไงโอมึงจะได้เล่นแล้วนะเจลลี่แบร์นะ ต้นไม้กลางอาณาเขต
โอ้หลับ โอ้โห
เยลีเยลี
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้อะ
ก็ไม่ไหวครับ
GG
90
GG อาจจะตบสี่ก็ GG
แล้วมันก็จบนะกับ Talon เจอ บุรีรัมย์เกมที่3ก็ เกมนี้มันเกมไวนะครับโดน snowball นะครับผมอัดยับ เรามาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่4นะครับพี่โนภาพรวมเป็นไงพี่เกมนี้ฮีโร่แล้วก็เรื่องการเล่นเป็นไงบ้าง
อืมพี่คิดว่าต้นเกมเกมเนี้ยเราอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยคู่กลางของเขาค่อนข้างดุบวกกับป่าเป็นรันดอร์ จริงๆอาจจะวิธีเล่นเราอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีด้วยช่วงต้นเกมเกมนี้ ก็เลยแล้วโดนเขาคุมป่าหนัก ไปหน่อย ใช่
ครับผมเรามาต่อในเกมนะก็มาที่ 2.15 ครับไอ้ช็อตนี้เราพยายามจะกันบูพี่แต่โหกันยากวะ
คือต้องบอกว่าสิ่งที่บุรีรัมย์สร้างความเซอร์ไพรส์คือเขาให้ฮายาเคลียร์กลาง แล้วเขาก็เอามาแกงก้าเข้ามาเวลหนึ่งมารับทุกอย่าง
ไม่คนละช็อตเลยไอ้เหี้ย
เออ เออ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนั้นน่าจะอันนี้พี่ช็อตอีกช็อตหนึ่งวะ
อ๋ออันนี้ช็อตสองเหรอ
<laughs> สองอันนี้คือพี่โอมแบบเอ้ย
อ๋อช็อตนี้ก็เหมือนกันคิดว่าเราก็น่าจะมองเรื่องของการการบูให้นาคอสแหละ
เออ อันนี้ไม่ช็อตนึงนะครับ
อันนั้นช็อตแรกนี่หว่า ภาพช็อตแรกลอยมาดิ
เออผมว่าเฟียนะแบบเซตเหมือนแบบเซตมาเลยพี่ใช่ป่ะแบบเอายาเคลียร์ก็เอาแมงก้าเดิน
โดนไลน์ เขาเซตมาแล้วแหละ
เออเพราะจริงแบบแมงก้าเวลหนึ่งมันเดินเข้ามามันก็เราก็ตีมันไม่ตายพี่ใช่ไหม
ก็อาจจะตายแต่ไม่รู้ว่ามันตายแล้วเรายังไงต่อเพราะเราก็ยังไม่ได้ลองด้วยว่าถ้าเราใส่มันจะเป็นยังไงแต่ตอนนั้นเหมือนผมคอว่าผมแบบอยากโฟกัสป่ามันเพราะป่ามันไม่มี
จริง
flicker แต่ป่ามัน
อ่า
ไม่เข้ามาเพราะว่ามันมีมาแกงยืนหน้าให้ ระหว่างที่เรารอป่าเราก็เจ็บแล้ว
นะครับครับ
จริงๆก็ปล่อยดีกว่าถ้าถามผมอะปล่อยน่าดีสุด buff ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
นี่ก็แบบแถมคนได้พี่นะเงินก็ตาม
กลายเป็นว่านั้นมันกันด้วยกันไม่ได้อีกแถมคนด้วยมันก็เลยหนักไปหน่อย เราต้องยอมให้เป็นครับ
จริงครับ
เกมนี้ไม่ยอมมาดิ
ยอมไม่ยอมก็ก้าว
แล้วก็ไป
ไม่ยอมก็ไปอันนี้คือจะได้แบบเป็นบทเรียนนะว่าถ้าไม่ยอมเป็นยังไงนะ
timing เดิม
จริงครับ
ก็ตามสภาพ
เดี๋ยวก็มาต่อที่ 9.06 นะ อันนี้เราก็แบบหาแก้พี่ฟิกเปิดแม่งเลย
แต่อีเวนต์ก่อนที่ตัวใหญ่จะเข้า แต่เสียดายที่แบบไม่มี skill ต่อเลยกลายเป็นได้แค่ทำ damage คนเดียว
เรียบร้อยนี่คือเราฟิกแล้วนะเรียบร้อยเลย
ใช่
กันยากพี่ก็ ร้อยนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่มาบอกเมื่อไหร่ late game วะไอ้เหี้ย
จริง
ตัว late game แต่เลย9 นาทีจบ
9 นาทีจบนี่คือเล่นไม่ได้นะครับฮีโร่ ก็แพ้นะครับผมก็หลับเจอ
หลับแต่ต้องบอกว่าวิธีเล่นของบุรีรัมย์
บุรีรัมย์กัน
เวลาเขาได้ต้นอ่ะ ต้องชมว่าเขา
คุมดีครับพี่
คุมดีด้วยใช่คือเขาไม่เปิดโอกาสเลยอะเพราะจริงๆแล้วตอนที่เราเสียเปรียบอะเราก็พยายามที่จะประคองแล้วก็แบบไม่พยายามไปไหลเพิ่มแล้วนะ แต่ว่าเขาเองก็แบบคุมดีแล้วก็ไม่ค่อยเปิดช่องโหว่ให้เราเท่าไหร่ ก็เป็นจุดแข็งที่บุรีรัมย์ทำได้ดีนะ ก็ต้องชม เราเองก็เล่นไม่ดีด้วยเขาเองก็
ครับ
เล่นได้ดีมากด้วยก็ต้อง ยอมเขาครับ คุณอยากจะเล่นเกมแบบ Pro Player ไหม บอกลาความช้าความ lag ด้วย Exit Lag Exit Lag ซอฟต์แวร์สำหรับชาวเกมเมอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อลด 2 ปัญหาหลัก ที่มาทำให้เราปวดหัวเวลาเล่นเกมอย่างความหน่วงและ Packet Loss มาใช้ Exit Lag กันใช้งานง่ายแค่เปิดแอปแล้วเลือกเกม หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ Exit Lag ช่วยการเชื่อมต่อของคุณให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าคุณอยากจะลบความ lag ลงเพียงใช้โค้ด TALON หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายข้างล่างนี้ รับไปเลยทดลองฟรี 3 วัน และลด 50% สำหรับการสมัครสมาชิกรายปี
เรามาต่อที่ Talon เจอ Hydra ครับผมเกมแรกแต่ก่อนจะเข้าถามเกมแรกเนี่ยผมถามพี่โน่ก่อนว่ายังไงวะ
อืม
ผ่านภาพรวม Hydra ก่อนว่าเราเจอ Hydra เราจะเตรียมแผนรับมืออะไรบ้าง
ได้
ตอนแรก
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราเองก็โฟกัสตัวเองกันมากกว่า โฟกัสตัวเองกันวิธีเล่นของเราอะไรเงี้ยบีบวิธีเล่นของเรา อย่างเกมนี้เองผมก็มองว่า ฝั่งตรงข้ามก็ได้ฮีโร่มั่นใจหลายตัวแต่ฝั่งเราเองก็ได้ฮีโร่มั่นใจของทีมเราหลายตัวเหมือนกันก็สู้กันที่วิธีเล่น ใช่จริงๆก็ ฮีโร่เราก็จะคล้ายๆของบูนะแอนเนตตีมี่ สู้หน้าตรงก็ค่อนข้างเถื่อนอยู่
ตีมี่คาเฟ่
ก็ถ้าฝั่งซ้ายเราได้ไหลก็จะเป็นเหมือนที่โอมเล่นไฮยา
ใช่ใช่ครับ
แต่เราไม่ไหลนะ
ไหลอย่างอื่นแทน
ไหลไปอย่างสมองไหลแทนนะ
สมองไหล โอเคครับก็มาต่อที่ 2.18 นะอันนี้เราจะเวทบูอะพี่โน่แต่ผมว่าโดนนะ
มันสองอย่างนะคือช็อตนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้โฟกัสบูอย่างเดียว
เรา
เราโฟกัสว่าถ้าเขาเข้ามาหรือเขาจะเล่นน่ะเราก็สู้
บวกคนด้วย เราบวกคน เหมือนบูเป็นก๊อตใช่พี่แบบเรา
ใช่
เราตีก๊อตแบบเฮ้ยคนมาเอาคนด้วยอย่างงี้ใช่ไหมใช่ใช่
ถูกถูกถูกเพราะว่าฮีโร่ซ้ายเราอ่ะคือพี่มองว่าสู้สู้ตรงๆอ่ะเราไม่ได้เสียเปรียบ
แต่แม่ง ไม่ลิกเตอร์มัน warp มาเหรอพี่
ไม่ลิกเตอร์มันอยู่เลนล่างอยู่แล้วมันสลับเลนมา
อ๋อ
มันสลับเลน
อ๋อเออวะ โอ้โหโดนบีบเลย ไม่เสียหายหนักนะช็อตนี้ตาย
ใช่ช็อตนี้ต้องบอกเป็นช็อตที่เสียหายหนักเพราะว่าเรามองเรื่องของ
หมด
fight แล้วก็มองเรามองเรื่อง fight อะแต่เราแพ้ fight อะก็นั่นแหละ หนัก แต่ตอนนั้นเราเองก็แบบยังพยายามประคองให้ได้อยู่เหมือนเดิม
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อที่ 10.26 นะครับ อันนี้คือโตโร่มันนี่คือมันเหยื่อล่อพี่ชนะ
น่าจะนะ
แต่เหมือนจะสวยนะแบบชนะได้โตโร่ก่อนแต่แบบผมแม่ง พี่โอมมันโดนอัดอะ โห
ต้องบอกว่าเราอาจจะเก็บ skill กันไว้ไม่ดี
เอ้ยหรือว่าพี่หรือว่าผมว่าช็อตนี้น่าจะแบบพี่ป๊อตอาจจะต้องรอเก็บรอกลางให้พี่บอมปะ
คือ คือ ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยต้องบอกว่าโตโร่มันโอกาสเจ็บมากๆหรือว่าตายโอกาสสูงอยู่แล้วก็เลยแบบอาจจะต้องเก็บ
กลางไวจัดเลย หรือว่ามาเลย
skill ไว้นิดนึง นั่นแหละเราไม่ได้เผื่อ skill กันไว้มันก็เลยกลายเป็นภาพ carry เราโดนอัด
แบบอันนี้เหมือนเราใส่โตโร่หมดเลยใช่ไหมพี่
จริงๆ จริงๆถ้าเราเก็บ skill ไว้สักคนหนึ่งอ่ะของแอนเนตก็ได้หรือของใครก็ได้อะพี่
โอ้ย
ไม่ต้องบอกว่าไป
ว่า อาจจะได้เรื่องอยู่นะ
โดนหมัดมวยด้วยถ้าเกิดไม่โดนหมัดมวยน่าจะพลิกออกทันอยู่
ใช่
พอโดนหมัดมวยใช่มันโดนเบิร์ดจังหวะเดียวตาย
โดนใช่ใช่โดนรถก่อเวทใช่ไหมพี่
อืม
ใช่โดนแล้วก็เวทแล้วหลามหม่งเข้าไม่งั้นมันคือน่าจะยังพลิกออกมาเล่นดึงโซนได้อยู่
ใช่จริงๆเมื่อกี้ไม่มีอะไร แย่เท่าไหร่แค่อาจจะเป็นเรื่องของ skill shot แหละ
นี่คือเรียบร้อยนะพี่ตีแบบหาแตกไม่เจอแล้ว
รออะไร
<laughs> แม่งเดินหนี
แต่กูอยู่ใส
โอ้ยแต่ว่า แม่งเอาคนก่อนได้แม่งเซียนจัด นึกว่าตีบ้านทำตีบ้านมันโดนนะใช่พี่
<laughs>
ถ้าแบบตีบ้านโดนนะ ครับผมก็จบแล้วครับกับ Talon เจอ Hydra เกมที่1ครับก็เราก็แพ้ไปนะเกมแรกนะครับก็เรามาต่อที่ Talon เจอ Hydra เกมที่2นะครับฮีโร่เกมนี้เราเป็นยังไงพี่แบบถือว่าได้ไหมคะแนนให้ฮีโร่กี่คะแนนการเล่นกี่คะแนน
ฮีโร่เหรอถ้าฮีโร่พี่ให้ชนะเลยนะถ้าถามพี่เกมเนี้ย คือให้ชนะเลยแบบภาษีฝั่งขวาน่าจะดีกว่าค่อนข้างเยอะคือฝั่งซ้ายเล่นยากมากแบบซินเองก็เล่นแบบที่มันควรจะเล่นได้ไม่ได้อะเพราะว่าปกติซินเขาจะต้องหลับนอกบ้านหาดักหาอะไรใช่ไหมแต่พอมีกบอะคือพี่แค่กด
มีกบใช่ไหมพี่เปิดตา
ulti เรื่อยๆอะมันถ้ามันเจอสักครั้งหนึ่งแล้วมันอยู่ลึกเกินมันก็ตายมันก็เลยกลายเป็นซินมันทำภาพนั้นไม่ได้ ส่วนโตโร่ off เนี่ยต้องบอกว่า มันคล้ายๆพวกมีน่าพวกอะไรอย่างงี้ off แหละช่วงนี้เขาก็เล่นกันเยอะแล้วหลายๆคนพี่ที่พี่คุยก็มองว่าเป็นตัวโกงไปแล้วนะตัวโล offlane นะ เพราะว่าเป็นตัวที่เปิดไฟได้เป็นตัวที่อึดแล้วก็เป็นตัวที่ยืนเลนแข็งมาก คือตอนนี้คือต้องบอกว่า มันจะกลายเป็น tier S แล้วนะตัวโล off เนี่ย
ใน offlane นะพี่
ใช่แค่ตอนนี้มันยังไม่ได้แบบเปิดใจกันมากแต่หลายๆคนก็เริ่มมองแล้วว่ามันจะกลายเป็น tier S แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะต้อง draft มาในระวังในจุดที่ว่าแบบอาจจะต้องยังต้องระวังฟอร์เรนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาว่าถ้าแบบ draft มาในช็อตแบบ draft มาในเกมที่มันแบบมันใช่จริงมันจะโหดมากใช่พี่แต่ในเกมนี้ก็โหดนะผมว่า
ใช่คือในความรู้สึกพี่แค่ไม่มีฟอร์เรนอะพี่ว่ามันก็คอร์ดมากๆแล้วนะตอนเนี้ยขอต่อให้ฝั่งตรงข้ามเป็นไฮยาเตะอะแต่พี่ว่าตัวมันสุดท้ายกว่าฮายาจะยิงมันตาย
ก็กอดใช่ใช่ มันก็นานนะพี่เพื่อนเราก็ยิงล้มก่อนใช่ใช่
ก็ ใช่ พี่ก็เลยมองว่ามันโหดมากในเกมนี้จริงๆโลกค่อนข้างดีอยู่ จริงๆเกมนี้มีแอบคุยกับโค้ชไฮด้าเหมือนกันเขาบอกเขาจะแบนกบ แต่ว่าเหมือนฝั่งข้ามมาแบบอย่างคาโมสลีก็อยู่ทีมพี่มาก่อนใช่ไหมอย่างพี่ก็อยู่กับเรามาก่อนสองคนนั้นน่ะบอกว่าพี่ไม่เล่นกบ อืม
จะโดนก็โดนว่าก็
ก็เลยเรียบร้อยเลย ก็จริงๆก็ไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าแบบมีภาพอยู่ว่าแบบมันควรจะเล่นยังไงแหละก็เข้าใจอยู่
ก็มาต่อที่ในเกมนะที่2.10ไม่ว่าช็อตนี้ทำไมถึงแบบ
รวบใช่ไหม
ฟิกรวบขึ้นบ้านเอาจริงผมว่าน่าจะเอาตัวโล่เข้าไปก่อนปะหรือไง
อืม
ใช่ไหม
คือตรงเนี้ยมันเป็นช็อตตัดสินใจที่พี่คิดว่า PP Cat อ่ะจะกิ้งหน้ามายิง
กิ้งหน้า
creep หรือตัวใหญ่แล้วแบบภาพพี่อะมันไปแล้ว
ใช่เพราะตัว
แล้วมันล็อกหัวตัวเองไปแล้วว่าถ้ามันขึ้นหน้ามาอย่างนั้นนะคือพี่จะรวบมันแต่มันกลายเป็นว่าจังหวะที่ PP Cat กิ้งมาแล้วเขาไม่ได้ยิงอ่ะ แล้วเหมือนพี่ดึงตัวเองไม่ทันแบบไม่ได้มีภาพแบบดึงตัวเองไว้ก็เลยแบบพลาด
เพราะ
ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ใหญ่แหละใหญ่มากๆเลยแหละ
ใช่ใช่เพราะว่ากบแบบมีเป็น มีฮีโร่แบบชุดเดียวให้มีไปกลับไม่ได้
ใช่ ก็หลังจากช็อตนี้ก็จำได้ว่าก็ พยายามจะไม่เล่นจังหวะแรก ก็ให้โตโร่เล่นตลอดแล้วหลังจากนี้ จริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้นตลอดแหละ แต่ตอนนั้นคือแบบ ภาพมันมาแล้วไง แต่เขาก็ไม่พลาด เราพลาดแทน ไปเลย
เดี๋ยวพี่บอกเกมเล่นตัวแบบเซตเบิร์ดด้วยนะ
กาตายเลยอะ
มันไม่ค่อยมีแท้งสักเท่าไหร่ไง
เล่นยิงแบบ late game สองแบบสองทีหลับ
ส่วนใหญ่เป็นแค่แบบพวก fighter กับ sup ไง
ติมี่เราไม่นับว่าถึกนะตัว
อืม
สมองอะเราก็นัวไปนัวมาก็ได้ก๊อตมาแล้วก็ขึ้นบ้านแล้ว
เย็บ
ตอนจริงเราเขาก็เกือบกันได้ป่ะในเกมช็อตเนี้ยผมดูอยู่ ถ้าแต่แบบเหมือน
จำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงวะ
เกือบเกือบ
ไอในพีพีแคทเนี่ยคือแบบเหมือนไม่เห็นพี่มั้งพี่ได้ดูทีนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ดูอยู่
เออแบบ
ใสๆมาเลยอะ
แบบไม่เห็นนะเรียบร้อยโอ้ไม่แล้วแปะโคตรแรงแบบ
กด ulti มาให้
แปะเดียวครึ่งหลอด
เออโบเฟ่
กด ulti มาให้
คือไม่กล้ากดตีก่อนเพราะว่ากลัวมัน
ก็ไม่เห็นให้
กลัวสะดุ้งอ่ะกลัวสะดุ้ง
แปะไปเลยดีกว่า
ไม่แล้วกลัววินวอล์กอันตีจะหมดด้วย
จริงๆก็ไม่น่าเห็นหรอกกบ ulti เวลา ulti ถ้าเป็นภาพนี้ถ้าไม่มีใครตีอะไรมันจะไม่เห็น
ไม่มันกลัวกลัวอีกฝั่งมันไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รู้อ่ะพี่อ่ะ
หลังๆพี่ก็กดแต่ ulti แล้วก็ไปเลยเล่นกันเลยแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าจังหวะสองเอง เล่นกันไปเลยพวกมึง
กลัววินวอล์กมันจะหมดก่อนแล้วมันจะรู้ตัว
คือพี่ก็แบบไม่เล่นแล้วอะหลังจากที่โดนช็อตนั้นไปพี่ก็ไม่เล่นแล้วดูดิ
เฮ้ยนี่ไงเอามันเข้าก่อนคำสา
แล้วก็มาละจู
เฮ้ย้ปืนแล้วปืนตายไปเลยครับผม
มาละจู้ มาจังหวะสอง
นี่ก็ไหลๆไปนะ
โดนไบรอนโบะหน้าโอ้โห
โอ้ยหลับเลย
ไปมาตั้งนานแม่งยังมีฟิก
เออมันมีฟิกเหรอ
ตอนแรกจะถอยแล้วนะ
เฮ้ยมันเกือบไหวนะพี่ใช่ไหม
คือเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะแต่แบบอยู่ดีๆบอกมาจ้ากับโตโร่ยังไหวอยู่มั้ง
มาแล้วดูช็อตท้ายบอกคีบเข้าบ้าน
โอ้โห
มาจ้ากูซอยคนยับเลยอะ
ตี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 โอ้ย
เพิ่งรู้สึกว่าต้องตีบ้าน
ถ้าเกิดพี่ตีตายนะเหลือพี่โนย
ใส่หยองอะสองตัวนี้ตีบ้านอะ
โอ้
เหลือพี่โนย
กบก็ตีแรงอยู่มั้งกูใส่ลุนตีไว้20อยู่อะ
ครับผมก็ ถือว่าเราก็ตีเสมอมา1-1นะ ก็จบไปครับกับ Talon เจอ Hydra เกมที่2นะทุกคนก็
ครับ
ได้แต้มหนึ่งต่อที่ Talon เจอ Hydra เกมที่3ครับพี่โนถามนิดนึงครับช็อตนี้ผมว่า
ครับ
ฮะก็คือเรามันทำไมถึงเป็นแบบ หมึกแวนพี่ เกมนี้เราแบบยังไงเนี่ย
เรามองว่า หมึกแวนเป็นตัวที่ ก็ดีนะถ้าถามพี่เพราะว่าเฟนิกซ์อะมันฆ่าหมึกยากมาก
เกมนี้ก็จริงก็ได้ถ่ายทั้งเกมนะก็
ใช่แล้วเอนโซ
ถ่ายเขาแล้ว
อ่ะกับเฟนิกซ์อะพี่ว่ามันน่าจะติดหมึกกันนาน แล้วก็เล่นรอบแวนคือน่าจะโอเคละ อืม แต่เกมนี้น่าจะหนักตรงที่เรื่องมาลอสมาจ้ามากกว่าที่มาจ้ามันเลื้อนหนักไปหน่อย ต้องบอกว่าตอนนั้นอาจจะลืมเรื่องมาจ้าด้วยแหละในตอน draft อะคือตอนนั้นแบนฟอร์เรนมูราดไป แต่มันมีมาจ้าอยู่ก็เลยลืมมาจ้าไปตอนนั้น แต่ถามว่ามีภาพเล่นไหมก็ยังมีอยู่ดีนะเกมนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเพราะต้นเกมเราก็ได้อยู่ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง teamfight
ก็ต่อที่ 11.20 นะอันนี้คือเอาจริงเราเกมนี้เราดูแค่ช็อตเดียวพอนะครับทุกคน
ไฟท้ายไปเนี่ย
ใช่ก็อันนี้คือเราจะ burst แมงกาป่ะใช่ไหมแต่เราสาบไปแล้วป่ะอันเนี้ย
ใช่
ก็เลยแบบเรียบร้อยนะ
ไม่มันเป็นภาพแทง L เอาคืนคือเราไม่อยากคือเรามองว่าเราเองก็ไม่ได้ว่าฮีโร่จะกากที่จะถึงขั้นต้องยอม
จะ
L
ใช่
เราเลยจะตี L คืนแล้วหลังจากนั้นมันเป็นโบนัสที่เรา fight กันต่อ อืม แต่ช็อตนี้ต้องบอกว่าเซลฟีได้ดันเหยียบโดนตัวสำคัญเรา
พี่นอน นั่นมีช็อคปะเนี่ยอ๋อไม่มีช็อคอ๋อช็อคไปอ่ะ
นอนช็อกไปแล้ว ช็อกเพื่อสู้ LL แต่เราต้องดึงเล่นแค่ตรงเรา แต่ว่าต้องบอกว่าเซฟิสโดดดันโดดตัวสำคัญของเราไปด้วย อย่าง UA เนี่ย มันก็เลย damage เลยขาด
เออวันนึกว่าพี่อมโดนเหยียบไม่ใช่นี่หว่า
ไม่
พี่ปอโดนเหยียบพี่ปอโดนเหยียบ
กูยังอยู่ กูทำอะไรดีเนี่ย
การบ้านอะไรพี่
The last one
<laughs>
ตีตั้งแต่ต้นยันจบแม่ง
จริงๆมาหล่อตายยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันช็อกไปแล้วมันโดนเชือกมันออกไม่ได้แต่ว่าเสียดายที่แบบเราไม่ได้ระวังเซลฟิสแล้วก็ตายไป
เออว่ะ เออมันช็อคไป ตายไปไม่ฟิกนะคือคุณพลาดนะ
น่าจะเสียตีไปรอบเนื้อแต่ว่ายังเหลือฟิกน่าจะฟิกไม่ทัน
ใช่ใช่
มา แวนตัวกันบ้าน
หยิบแวนมาโดนไถ
อ้าวยู
เขาก็จบนะ
แวนหมึก OG
เกือบนะ ใครเขาอะไรเนี่ย ใครเขาอะไรเนี่ยหัวโยกกันเนี่ย คือถือว่า เกือบได้พี่เกมนี้แต่ผมว่าฮีโร่ก็โอเคนะ
ก็อยู่ที่พี่เล่นอ่ะอย่างที่พี่บอกมัน ฮีโร่ส่วนหนึ่งวิธีเล่นครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่เว้นแต่แบบอาจจะแบบสู้ไม่ได้จริงฮีโร่สู้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ซึ่งมันเกิดขึ้นค่อนข้างยากใน Pro League แล้วแหละภาพนั้นนะ
ใช่ใช่
ทุกทีมเขาก็คงมี
มีแบบมีวิธีชนะใช่ไหมพี่
ใช่
ผมก็โดนมานะเกม3ก็จบแล้วครับกับ Talon เจอไฮด้าเกมที่3นะครับ Talon เจอไฮด้าเกมสุดท้ายนะครับเกมที่4นะ
ครับ
พี่โน่ถามเกมนี้นึงเอาจริงผมว่า ผมชอบ draft เกมนี้นะ
อืม
draft ผมว่าโอเคเลยเกมนี้
อืมจริงๆเจอไฮด้าน่าจะมีแค่เกมเฟนิกเอนโซแหละที่พี่รู้สึกว่าเรา
แต่เกิดอะไรขึ้นพี่
draft แพ้แต่ที่เหลือพี่ว่าถ้าเรื่องของ draft ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าก็อย่างที่บอก draft ก็ครึ่งหนึ่งวิธีเล่นก็เกมนี้น่าจะปัญหาหลักพี่ว่าน่าจะอยู่ที่วิธีเล่นแหละ หลักๆเลยเกมนี้ ก็ต้องยอมรับ ไม่ได้มีอะไรแก้ตัวครับ
ครับผม
วัยชรา4คนลงไปเล่น ไอ้เชตีก็ชราเหมือนกันนี่หว่า5คนไปทั้งนั้น
เครับทุกคนก็ต่อในเกมนะ 6.27 นะครับผมนะพี่อมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคือแบบนัวไปนัวมาแพ้
ช็อตเก๋า
โอ้โหช็อตนี้แหละ
พี่อมโดนเหยียบ ฮือ
กำลังคัดบนเลย carry กูโดนเหยียบแล้วไป โอเค
โอเมก้า
เคลียร์กลางสู้
นายก็ยังไหวอยู่นะพี่นะ
ตอนแรกกูหันไปดูเห็นว่ามึงอยู่2คนแล้วเว้ยกูเลยคิดว่าโอเคกูคงไม่อยู่แล้วกูอยู่ด้วยหรอกไปอยู่ตรงหลังแดงละกันเผื่อเชื่อม มันดูไกลยังวะ
ไกลแบบมันใหญ่ขึ้นนี้
หมายถึงว่าไอ้ที่ล่ามัน ไอ้เรื่องไอ้ที่เหยียบไกลๆมันหายไปยังวะ
เหยียบ ยัง
ยังอยู่เหรอ
ไม่มันไม่ใช่ bug มันไม่ใช่ bug ที่แบบใช้ mechanic เกมอะแต่มันเป็น
อ๋อ อืม
bug ของ skill มันอะ
โคตรไกลเลยเมื่อกี้
คือแม่งจะเหยียบวงกว้างกว่าที่เห็นอะ
จริงไกลจัดเมื่อกี้
คือนัวไปนัวมาคือแพ้
จริงๆช็อตเมื่อกี้เราอ่ะเป็นฝ่ายได้เปรียบเรากำลังไหลขึ้นบนแต่ว่าโดนเบรกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คาเฟ่แล้ว โอมิกู้คาเฟนี่
ก็ พาไปเลยคือเรียบร้อยพี่ใช่ไหม
จริง
ครับผมแล้วก็ ต่อที่ 8.08 นะสุดท้ายอันนี้คือเราจะเอามังกรมาพี่โน่ใช่ไหมแต่เว็บโห เขาก็สู้นะเขาแบบเงิน นำเรานิดหน่อย
จำไม่ได้แล้วว่าช็อตนี้
ทีนี้คือมันเหมือนภาพตัดเลยอะ
อ๋อช็อตนี้ก็ได้นาตาย่าอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคปาโปกูไป
ฮะ
ตายไปแล้ว โยนคิล่ามา
นี่ดูครับ
ทำได้ว่าได้คิล่าได้ป่าวะ ได้ป่าวะ
โอ้ยพี่ผม
อ๋อไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยถ้าโดนอัด
โดนฮีโร่สปอตไลท์อะ
อ๋อโดนอยู่ได้อยู่
ชาลอต
แต่ตอนนั้นก็กักกูทั้งวัน
วิ่งมันเอาตายแล้วน่ะอุ้ย
ตายดี
แล้วก็ไปด้วย ได้ขนาดนี้
แบบ
แล้วหลังนี้ก็คาเฟ่ ยิง สองตัวหน่อแตกเลย เมื่อมันห่างขนาดนั้นเลยเหรอวะมันรวยยังวะ
มันเพิ่งห่างเอง
7,000นะพี่ใช่ไหม
อ๋อเพิ่งห่างจากหลังจากเออ
มันเพิ่งห่างไฟเมื่อกี้ที่มันได้ถูตอนแรกเงินก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเลย
อืม
นี่ก็ โอ้โห
อืมหื
อันนี้ก็เจ้าตัวบอกเองนะว่าอติอีก2
อ
วิแล้วก็กระโดดไปแล้ว
รอ
ก็คงไม่มีภาพว่าตัวเองจะตายง่ายขนาดนั้นมั้ง
เอาจริงๆช็อตนี้ผมว่าคือคาเฟ่มันก็จะเดินถอยแหละถูกป่ะแต่ว่า
ใช่ แต่จริงๆเมื่อกี้ถ้าปอมันรอนติมันพี่ว่ามันตายนะมันตายแล้วเมื่อกี้
คือ ผมว่าตายนะไม่มีฟิก นะใช่แล้วแบบเป็นรองเท้าเกาะด้วย
ใช่
ผมว่าตอนจริงๆเอาจริงๆคือต้องหลับแล้วล่ะใช่ไหมแต่ก็พลาด
น่าจะ หลับ
ก็ใจเย็นหน่อยอ่ะ
ครับ
ใช่
อันนี้ก็
ใจร้อนออกมาอาจจะนี่แล้วไงเกมนี้อาจจะแบบสมองไหลกันแล้ว โอ้โดนถูอ่ะไม่ไหวฮะโดนถู
นอนบอกลงเว็บบนอยู่เพื่อนตายหมดละ
โดนถู
โอ้โห
โดนถูถูอ่ะ
แล้วแบบเรียบร้อย ก็กันไม่ไหวนะนี้
หน้าที่การบ้านมาอีกแล้ว
ตอนนี้นอนก็เลยบอกก็ใส่แม่งเลยละกันแล้วก็ไป
แม่งเกม Tower Defense ว่ะพี่อ๋อ <laughs> การป้อมนะ อันนี้ก็ไม่ไหวคนเจอพลังแบบ
ถูนะพลังถูคาเฟนี่
จริง
อย่างตัวนี้ก็ถอดหูฟังรอได้เลยครับผมนะ
จริงครับ
ทุกคนก็จบแล้วกับ Talon เจอ Hydra ครับเกมที่4นะครับเราก็พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 นะ
ใช่ครับ
โอเคครับก็จบนะครับกับ Talon Series Mong ของสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่5ใช่ไหมโน่
มั้ง
ใช่สัปดาห์ที่ห้า
5 5ใช่ใช่ ก็สัมภาษณ์สถานการณ์ทีมตอนนี้หนึ่งก็คือเรายังไปเอาจริงๆเรายังไปเพลย์ออฟได้อยู่ไหม
น่าจะใช้คำว่า
Impossible
ศูนย์จุดอะโอกาสนะ ศูนย์จุดแล้วแหละ
เรา ต้องภาวนาให้คนอื่นมันแพ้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 กันด้วย
ซึ่งเราก็ไม่ได้อยาก มานั่งคาดหวังแล้วหมายถึงว่าไม่ได้คาดหวังให้คนอื่นแพ้เพราะเขาทุกคนเขาคงแบบเต็มที่กันหมดอยู่แล้วแต่เราก็ยังเต็มที่ก็คือเราก็จะมีปรับเปลี่ยน ชุดเด็กลงมาเล่นเพื่อแบบ ปูเป็นเรื่องของอนาคตแล้วไม่ได้มองถึง เพราะจริงๆตอนนี้เราเองก็แบบ ซีซั่นนี้เราก็เต็มที่กันแล้วแหละแล้วตอนนี้ก็มึงปูไปถึงซีซั่นหน้ากันแล้วอะไรอย่างนี้ สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เราเองก็ทำทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ซ้อมเราก็ซ้อมมาค่อนข้างหนักเต็มที่ปรับเปลี่ยนวิธีเล่นอะไรเราก็ลองมาทุกอย่างแล้ว ก็ ผลงานไม่ค่อยดีครับผม
ครับผม ก็ ถือว่า เราก็จะมีแข่งต่อใช่ไหมพี่
มีครับมีก็ทุกคนก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมครับก็แฟนคลับไม่ต้องห่วงครับเราจะเป็นคนถือมีดมาไล่ จ้วงทีมอื่นแทนตัดขาทีมอื่นครับ
เป็นเล่นตาข่ายแทน
เน้นตัด GD แต่ตัดแต้มได้ก็ดี
เดี๋ยว ครับผม
เรามอง GD ก่อนแต่ถ้าตัดแต้มได้ก็ดีครับ
เอา เราฝากพี่โอมกับพี่โน่ฝากบอกอะไรถึงคนดูนิดหนึ่ง
มาผมมีก่อนเลย
ในแมตช์ที่ถึงเราเจอ EA กับเบคอนวีคหน้า ฝากบอกหน่อย
ก็
คุณเล่นตำแหน่งไหนครับรอบหน้า
รอบหน้าเล่นลงครับ
ถ้าบอกอันนี้คือบอก
กลับเล่นลงอีกแล้ว
เลยนะอันนี้คือบอกไปเลยเขาคลิปมันนะ
ครับก็ อย่างที่เจอเอกับเบคอนก็ พยายามทำให้เต็มที่แต่จะเล่นแบบไม่มีแรงกดดันแล้วก็ เล่นให้สนุกอย่างเดียว ไม่ต้องกดดันอะไรเยอะ ครับผมเพราะว่าผลลัพธ์เขาหรือผลอะไรพวกนี้มันก็ ไม่ค่อยมีผลอะไรกับทีมเราแล้ว ก็ นั่นแหละครับ ลงไปบ้า
โอ้ล่ะ
ก็ผมก็ฝากเชียร์พวกเราต่อด้วยครับก็สำหรับแฟนคลับ Talon ทุกคนก็ช่วงนี้ก็เข้าใจครับว่าผลงานเราอาจจะไม่ดีแต่ก็สำหรับใครที่ เชียร์อยู่เข้าใจครับว่าอาจจะมีบางคนที่ท้อครับแต่ว่าตอนนี้นักกีฬาและหลังบ้านเรายังไม่ท้อครับผม ก็จะพยายามกลับมาอยู่จุดสูงสุดให้ได้ครับสัญญาครับผม
ครับผม ก็วันนี้ก็ <coughs> ขอจากลากันไปก่อนครับกับ Talon Series Z-Mong ครับผมก็ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย